กลับมาพบกันช่วงสุดท้ายนะครับ ตลาดหุ้นก็เป็นไปตามคาดครับ ถอยหลังลงไปต่อ เจ็ดจุดแล้วนะฮะ ลงไปที่ หนึ่งห้าหนึ่งห้า หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า กันชนก่อนจะไปสู่แนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดแคบแล้วนะครับ กำแพงกั้นมันบางลงแล้ว เหลือ สิบห้า จุดแล้วนะครับ และไม่เห็นสัญญาณข่าวดีเข้ามาด้วย เอาละฮะจะทำยังไงดีสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย จุดที่กลัวๆกัน รอบนี้จะได้เห็นหรือไม่ เราเข้าไปคุยกับคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดครับ สวัสดีครับ คุณฐกฤต
สวัสดีครับพี่สุนันท์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ตลาดหุ้นมันเหมือนคนใกล้ตายแล้วเนี่ย หายใจละเลยรวยละลินแล้วนะเนี่ย มันถอยไปเรื่อยๆเนี่ย จะถอยไปถึงไหนอีกนานไหม
โอ้ผมผมมองว่าคือคีย์สำคัญคือการประชุมเฟดในคืนนี้เนี่ยแหละครับ
ครับ
ที่เรามองว่าตลาดเนี่ยที่ไม่ไปไหนเพราะว่า investor ทั้งฝรั่งนะครับแล้วก็นักลงทุนสถาบันแล้วก็รายย่อยเนี่ยน่าจะรอดูนะครับกรอบเนี่ยจริงๆผมว่าระยะสั้นวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะแกว่งลงนะครับกรอบจะอยู่บริเวณหนึ่งห้าหนึ่งห้าเนี่ยเป็นจุดแนวรับสำคัญซึ่งไม่ควรหลุดในวันนี้นะครับเอ่อถ้าเกิดหลุดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปิด
อืม
downside ลงไปนะครับบริเวณหนึ่งห้าศูนย์ห้าแล้วก็บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
แต่ เอ่อคือคืออย่างนี้ครับผมผมคิดว่าเนื่องจากเฟดประชุมรอบนี้เนี่ยนะครับมันส่วนของรายละเอียดพวก dot plot เรื่องคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยครับแล้วก็อีกขานึงก็คือขาคาดการณ์ตัวเลข
ครับ
จี ดี พี ตัวเลขเงินเฟ้อนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าตลาดเนี่ยคงเรียกได้ว่ารอดูรายละเอียดตรงนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมุมมองในส่วนของราคาน้ำมันที่ขึ้นมายืนเหนือเก้าสิบเหรียญอย่างเบรนท์เนี่ยขึ้นมาแตะเกือบเก้าสิบห้าเหรียญแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำให้ investor เนี่ยแคลงเคลือบแคลงใจนะว่าอย่างนี้เนี่ยเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือเปล่าหรือถ้าไม่ขึ้นเนี่ยจะคงดอกเบี้ยยาวแค่ไหนผมว่า dot plot คืนนี้มันจะเป็นตัวที่ชี้วัดนะครับว่าภาพของมุมมองเรื่องดอกเบี้ยจะเป็นยังไงทำให้บรรยากาศในระยะสั้นเนี่ยตลาดก็เลยลักษณะคือเปิดตัวลงครับ
อืมผ่านค่ำคืนนี้ไปแล้วพรุ่งนี้เช้าเราคืนนี้รู้นะแต่ไม่มีใครรอนะไปรอเช้านะเออผลมันจะเป็นยังไง
ตีหนึ่งครับ
ฮะ
ครับเราจะทราบผลประมาณตีหนึ่งนะครับซึ่งผมว่าภาพของ
ครับครับ
investor เนี่ยถ้าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าความผันผวนค่อนข้างจะสูงนะครับอาจจะเอ่อไปรอในส่วนของพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ย dot plot ออกมาในลักษณะคือโอเคดอกเบี้ยผ่าน peak ไปแล้วปีนี้ไม่ขึ้นปีหน้าเริ่มเห็นการลงเนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงเลยที่ตัวสินทรัพย์เสี่ยงตลาดหุ้นโลกนะรวมถึงหุ้นไทยเนี่ยที่เรียกได้ว่าแกว่งลงมาในช่วงครึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้นะครับอันนี้เนี่ยผมผมมองแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดออกมาในลักษณะคือเฟดบอกว่าดอกเบี้ยยังค้างสูงและถ้าเกิดมีเซอร์ไพรส์บอกขึ้นต่อเนี่ยผมว่า
ครับ
บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นโซนที่ต้องต้องติดตามเลยว่า ภาพอัพไซด์มันจะเปิดบริเวณนั้นนะครับ
อยู่ไม่อยู่ ฮะจะเอาอยู่ไม่อยู่นะพันห้าก็ต้องดูดูคืนนี้ ใครตื่นเต้นพอร์ตใหญ่ๆก็อาจจะนอนไม่หลับอยากจะเฝ้าดู <laughs> ไม่ง่วง
ครับ คือภาพของ หุ้นด้วยครับพี่สุนันท์
ครับ
คือถ้ามาดูในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า หุ้นเนี่ยนะครับเซ็ตที่ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะกระจุกนะฮะโดยภาพรวมส่วนใหญ่ยังเป็นลักษณะคือแกว่งตัวลงอย่างค้าปลีกเนี่ย โดยภาพรวมจริงๆเขาได้ประโยชน์จากภาพของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายการลดภาระพลังงานพวกค่าไฟค่าน้ำมันไปฟังเพราะว่า กำลังซื้อมันเพิ่มเนี่ยนะครับกลุ่มค้าปลีกก็ได้ประโยชน์แต่หน้าหุ้นเป็นลักษณะคือยังเห็นการลด position หรือว่าลดสถานะการถือครองหมดเลยนะฮะเช่นเดียวกับกลุ่มพลังงานนะฮะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า
อืม
ในส่วนของน้ำมันนะครับพวกปตทเนี่ยนะครับหุ้นก็ยังถูกทำโทษนะครับแถม fund flow เนี่ยยังคงชะลอการไหลเข้าเนี่ยนะฮะ แถมเงินบาทเนี่ยดันกลับออกมาอ่อนค่ามากที่สุดในรอบหนึ่งปีอีกอันนี้เนี่ยก็จะเป็น ปัจจัยที่เรียกว่าดูจากปัจจัยแวดล้อมในประเทศเนี่ยผมว่า ภาพของความเชื่อมั่นในระยะสั้นมันยังไม่ได้ฟื้นนะครับ แต่ อย่างที่บอกไปมันมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงนะฮะ ถ้าคืนนี้ออกมาในโทนบวกผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยระยะสั้นมันน่าจะเห็นการขาการ rebound ขึ้นไป test แน่ๆเลยก็คือหนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าสามห้าก่อนนะครับ
อืม ก็ต้องต้องดูนะไปไหวไม่ไหว นะ ข่าวดีๆตอนนี้ไม่มีเลยนะครับขาดแคลนจริงๆ
จริงๆผมผมผมมองว่าข่าวดีเรายังเห็นแต่ดูเหมือนว่าตลาดเลือกที่จะมองข้ามนะครับเพราะถ้ามาไล่เรียงดูในประเทศเนี่ยข่าวบวกในฝั่งของข่าวรัฐบาลที่พยายามที่จะ
อืม
เรียกว่าดึงให้เม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเข้ามาในประเทศเนี่ยมันยังมีต่อเนื่องนะฮะอย่างในฝั่งของนายกเนี่ยก็มีแผนที่จะไปฝั่งสหรัฐใช่ไหมครับแล้วก็ไปเจรจาดึงเงินลงทุนเข้ามาลงทุน มีแผนที่จะเดินหน้าอย่างตัว Tesla Estee Lauder นะครับ Microsoft เนี่ยเข้ามาลงทุนในบ้านเราหรือแม้แต่การที่ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะอุดรอยรั่ว
ครับ
ช่องว่างอย่างตัว ภาษีในฝั่งของคนที่ลงทุนในต่างประเทศที่อาจจะมีการจัดเก็บเพิ่มขึ้นในตรงนี้ผมว่า ค่อนข้างที่จะเอื้อกับภาพของเงินบาทที่อาจจะกลับมาแข็งแล้วก็ดึงให้เงินไหลกลับเข้ามาครับ
ครับ
แถมอย่างตัวการพูดถึงเรื่องการปรับรายละเอียดพวก เอส เอส เอฟ หรือแม้แต่การนำ แอล ที เอฟ กลับมาเนี่ยเริ่มมีการพูดถึงกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบวกกับตัวตลาดหุ้นไทยซะด้วยซ้ำนะครับ
ครับครับ
โดยภาพรวมผมว่าปัจจัยบวกยังมีนะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยเราโดนกดดันจากภาพใหญ่แล้วก็ นโยบายของรัฐที่อาจจะกดดันหุ้นขนาดใหญ่ๆในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ หุ้นก็ ถ้าพูดถึงดัชนีก็ลงมาใช้ได้นะ หุ้นหลายๆตัวก็ลงมาพอสมควรนะ มันมีหุ้นที่สำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับ เก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยคงจะเหนื่อยหน่อยละ เป็นความความสามารถเฉพาะตัว เอาที่นักลงทุนที่จะสามารถถือระยะยาวได้เนี่ย เข้ามาทยอยเก็บ เริ่มได้หรือยัง
ผมผมคิดว่า กลุ่มที่เรามองระยะกลางถึงยาวเนี่ยผมยังมองบวกกับกลุ่ม domestic play นะฮะโดยเฉพาะในฝั่งของขา ค้าปลีกนะครับผมว่า โอเค quarter สามกำไรอาจจะอ่อนตัวเพราะเป็นช่วงฤดูฝนแต่ผมคิดว่า quarter สี่เนี่ยถ้ามองข้ามไปเนี่ยเราจะได้เห็น benefit จากภาพของราคาค่าไฟที่ปรับลงแล้วนะฮะกำลังซื้อน่าจะเพิ่มและถ้ามองไปช่วงปลายปีเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาจะเป็นช่วง high season และมองไปปีหน้าเนี่ยถ้านโยบาย digital wallet ออกมาเนี่ยผมว่าแน่นอนกำลังซื้อเนี่ยจะเพิ่มการลด ภาระตัวหนี้เกษตรกรเนี่ยนะครับมาตรการพักหนี้เนี่ยผมว่าอันนี้ก็จะบวกกับกลุ่มค้าปลีกโดยตรงค้าปลีกเนี่ยเรายังมองเป็นจังหวะที่จะสะสมนะไม่ว่าจะเป็น ซี พี ออ ซี พี Extra นะครับอันนี้เรายังมองบวกเช่นเดียวกับค้าปลีกที่อิงกับจีนที่ฟื้นนะผมเห็นภาพของเศรษฐกิจจีนที่เราเห็นตัวเลข Retail Sales Industrial Production ที่ออกมาขยายตัวในเดือนสิงหาเนี่ยอันนี้เป็นสายที่ดีนะครับว่าภาพของวงจรการส่งออกของเอเชียน่าจะฟื้นพอจีนฟื้นเนี่ย แน่นอนเลยนะฮะราคา commodity เราเริ่มเห็นการปรับเพิ่มขึ้นอย่างราคายางราคาเหล็กนะครับผมว่าค้าปลีกอย่างดูโฮมโกลบอลเนี่ยน่าสนใจนะครับ
ครับ
อีกขาหนึ่งนะครับถ้าเกิดมาดูเนี่ยผมว่าในฝั่งของท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นธีมภาพใหญ่เราเรามองกลางถึงยาวนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับปีนี้นักท่องเที่ยว สำนักเศรษฐกิจส่วนใหญ่คาดตัวเลขประมาณสามสิบล้านคนใช่ไหมครับผมว่าเราเห็นตัวเลขนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกลางเดือนกันยายนเนี่ยตอนนี้ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ล้านคนละสามสิบล้านคนเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะเห็น เป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่ารัฐบาลเพิ่ง เดินหน้าในส่วนของนโยบายฟรีวีซ่าจีนนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเห็นไต้หวันนะครับแล้วก็ประเทศอื่นตามเข้ามาเนี่ยผมว่า ปีนี้ถ้าทำได้สามสิบล้านแล้วปีหน้าเนี่ยตั้งเป้าสี่สิบล้านเนี่ยผมก็เป็นไปได้เพราะว่าเศรษฐกิจโลกยังฟื้นจีนเปิดประเทศนะครับผมว่าอันนี้เนี่ย ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสนามบิน เอ โอ ที นะครับหรือแม้แต่โรงแรมอย่างเอราวัณนะครับหรือแม้แต่โรงแรมในยุโรปอย่าง เอช เอส อาร์ เนี่ยผมว่าน่าสนใจในตอนลงทุนระยะกลางถึงยาวครับ
ครับครับเออตัวที่เป็นพระเอกมาอยู่พักหนึ่งนะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แนวโน้มชักไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมครับ หุ้นกลุ่มชิ้นส่วน
จริงๆเรายังมองบวกอยู่กับขายกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับคืออย่างน้อยเนี่ยระยะสั้นเนี่ยมันมีจิตวิทยาบวกจากภาพของเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นมาทะลุสามสิบหกบาทนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น new high ในรอบหนึ่งปีอันนี้เนี่ยแน่นอนกลุ่มส่งออกพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะได้ประโยชน์ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้ benefit จากเวลาเงินบาทอ่อนค่ามากที่สุดนะครับ
ครับ
อันนี้ผมว่าอิเล็กเนี่ยระยะสั้นมีปัจจัยบวกแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยคืออาจจะมีประเด็นเรื่องการชะลอการส่ง คำสั่งซื้อพวก order chip จาก ที เอส เอ็ม ซี ที่เราเห็นข่าวออกมาแล้วทำให้หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกทั่วโลกรวมถึงหุ้นอิเล็กบ้านเราเนี่ย ย่อลงมาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปัจจัยระยะสั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาดูมอง investor ว่ามองแบบ long term เนี่ยนะครับผมว่าทั้งขาย ตัว outlook ธุรกิจยานยนต์ อี วี เนี่ยมันเป็นขาภาพใหญ่นะรวมถึงในฝั่งของตัว เอ่อตัว เอ ไอ เนี่ยนะครับซึ่งในแผงชิ้นส่วนเนี่ยนะครับผมคิดว่าเทรนโลกมันไปทางนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มนี้มองกลางยาวผมว่ายังดีอยู่นะครับประกอบกับที่สำคัญคือเรื่องเศรษฐกิจในฝั่งเอเชียพวกส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่เราเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวทั้งเกาหลีไต้หวันเนี่ยนะครับส่งออกเริ่มติดลบติดลบติดลบน้อยลงนะครับแล้วก็ในขาของจีนเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่มันฟื้นเนี่ยผมว่า ประกอบกันนะครับโดยภาพรวมเนี่ยน่าจะทำให้เรามองว่าภาพของเราส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วครับจริงๆผมมองว่าราคาที่ย่อลงมาเนี่ยจริงๆมองกลางยาวเนี่ยเป็นจังหวะที่เราสะสมด้วยซ้ำครับ
ครับ ครับ ก็เป็นเป็นกลุ่มที่แบบ ย่อมา น่าสนใจนะฮะ นักลงทุนรายย่อยเนี่ย ตอนนี้เก็บของตลอดเลย มีมีความน่ากังวลอะไรไหมครับ แทนรายย่อยเนี่ย คือสวนหมัดมาตลอดเลย
อ๋อ ครับ
เก็บของมาเยอะเลยตั้งแต่ต้นปีแล้วคิดว่าแบกของหนัก ส่วนใหญ่ก็ ดอยๆนะ ไม่ยอดดอยก็เชิงดอยละ มีอะไรเตือนแนะนำไหมครับ
คือผมคิดว่าในภาวะที่ตลาดหุ้นเป็นแบบนี้แล้วโฟลว์ฝรั่งเนี่ยยังไม่ไหลเข้าเนี่ยนะครับ ภาพของ คนที่มองระยะกลางถึงยาวเนี่ยเรายังมองเป็นจังหวะนะครับคือเราไม่ได้มองว่าเศรษฐกิจจะแย่กำไรตลาดจะลดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่า ปีนี้เนี่ย รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยมองไปปีหน้าเนี่ยมาตรการต่างๆที่จะออกมาเนี่ยผมว่า มองถึงการเติบโตเศรษฐกิจไทยนะครับปีนี้เนี่ยผมว่าตัวเลขเนี่ยส่วนใหญ่คาดกัน สองจุดแปด ปีหน้าเนี่ยถ้าเกิด Digital Wallet ผลักดันออกมานะฮะหรือถ้าเกิดไม่ผลักดันออกมาเนี่ยผมว่าท่องเที่ยวที่ฟื้นเนี่ย มันจะทำให้ จี ดี พี เนี่ยนะครับกลับไปเติบโตในระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับผมว่าระดับการเติบโต
อืม ครับ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ซึ่งมันเป็นระดับที่สูงกว่าประเทศอื่น แต่ถ้า Digital Wallet ผลักดันออกมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
upside กับ จี ดี พี ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สองกำไรบริษัทจดทะเบียนนะผมคิดว่าในขาของ การเติบโตเนี่ยผมว่าตลาดมองไปปีหน้านะครับในกลุ่มที่กำไรเนี่ยถูกกดดันอย่างกลุ่มพลังงานกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยผมว่าจะค่อยๆเห็นการฟื้นตัวนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยนะครับผมว่าค่อนข้างจะดึงดูดทำให้ภาพของ การลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยเราไม่ได้มองแย่นะครับ
ครับ
จริงๆตลาดย่อลงมาบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจุดแรกที่แนะนำทยอยสะสมไปด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าภาพของการเติบโตเศรษฐกิจไทยรัฐบาลที่มีเสถียรภาพเนี่ย ผมว่า ตลาดหุ้นไทยไม่แย่นะครับแค่ในระยะสั้นเนี่ยนะครับความผันผวนหรือ sector ที่ investor เข้าไปลงทุนเนี่ยอาจจะต้อง selective และทำการบ้านพอสมควรครับ
ครับครับ อ่าก็เป็นนั้นว่า เช้าพรุ่งนี้ล่ะ ยกยอดกันเลย ดูกันอีกทีนะฮะอาจจะมีข่าวดีแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยมันโงหัวขึ้นสักทีหนึ่ง
ครับ
เพราะฟุบมาหลายวันนะแต่ต่อเนื่องแล้ว นะ
ครับพี่ตัว
วันนี้ขอบ ฮะเชิญเลยครับ
ครับครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากคุณธนกิจครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละเรามาดูกันครับดัชนีล่าสุด ก็ ยังอยู่ในอาการที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลบไป เก้า จุดเก้าเจ็ด จุดครับ มาถอยหลังมา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง จุดนะครับ ละเลี่ยละเลี่ยเขาบอกวันนี้หลุดหนึ่งห้าหนึ่งห้าไม่ได้นะหลุดมาแล้วนะครับ มาดูสิบอันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดปตทอันดับหนึ่งลงไปเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับสามสิบสามบาทยี่สิบห้าสผหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทห้าสิบวันนี้ลงแรงเหมือนกันสามบาทห้าสิบ ซิโน่ เมื่อกี้จำผิดนะครับอยู่ในตลาด หลักครับตลาดทรัพย์จดทะเบียนบาทแปดสิบห้า สูงกว่าจองสี่สิบห้าสตางค์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เร็วครับ ถือว่าเก่งนะแต่ว่าใครที่ถือหุ้นจองไว้ก็พิจารณาให้ดีนะครับ กำไรแค่นี้พอไหม เอล ที เจ็ดสิบบาทลงไปยี่สิบห้าสตางค์ บี ดี เอ็ม เอส ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าลงไปห้าสิบสตางค์ ไอ บี แอล ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้า ลงไปหนึ่งบาท ซี พี แอล หกสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าลงห้าสิบสตางค์ เอส ซี บี หนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบลงหนึ่งบาท ท็อปสี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าลงหนึ่งบาทและแอดวานซ์ลงหนึ่งบาทสองร้อยยี่สิบสี่บาท วันนี้ก็เป็นวันที่ไม่ดีอีกวันหนึ่ง แต่ว่าเราทำใจกันไว้แล้วเป็นช่วงขาลง มองกันลึกถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดเลยนะครับ ถ้าจะซื้อหุ้นยับยั้งชั่งใจ อย่างน้อยคิดว่าเออเดี๋ยวเราไปซื้อตรงแถว หนึ่งพันห้าร้อย ดีกว่า ก็จะได้ เผาๆการซื้อลงนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันใหม่ ลาไปก่อนสวัสดีครับ